สวัสดีครับ จากร้าน Lanna Denim เชียงใหม่นะครับ วันนี้ มีงาน ยี่สิบห้า ออน Gupe เข้ามาแล้วนะครับ เป็นงานทรงกระบอกเล็กนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งรุ่นซ่อนลายครับ ปักลายอยู่ด้านในและเป็นงาน ปักลายอยู่ด้านนอกนะครับ ตัวนี้ ป้ายตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ลายใหม่เลยครับ ปั๊มจม ปั๊มด้วยความร้อนหนาที่ สี่ มิล สอดเข็มขัดด้านหลังได้ครับ หูเข็มขัดเป็นงานหูคู่ ผ้าหนาๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานผ้าดิบๆครับ ตัวนี้ และตัวนี้เป็นงานริมเงินทองครับ นะฮะดิ้นเงินดิ้นทองสวยเลย ตัวงานเย็บลูกโซ่ครับ ผ้าจะมีความดิบมีความกระด้างหน่อยนะครับ ตัวนี้ เป็นผ้าญี่ปุ่นครับ สีเป็นงานสี Indigo นะครับ กระเป๋าเล็กครับ เป็นงานซ่อนริมนะฮะ รีเวทเป็นงานทองเหลืองปั๊มแบนครับ กระดุมก็เหมือนกันครับ เป็นงานโดนัททองเหลืองปั๊มแบน นะครับ ด้านในครับ ก็จะมีสกรีนที่กระเป๋าด้านข้างนะครับ งานเย็บงานโพ้ง เป๊กหมุดเป็นงานปั๊มแบนครับ ตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ้ายี่สิบห้าออนหนาๆนะฮะ ตัวนี้หนามาก ใช้ได้ครับ เป็นงานผ้าดิบ อย่าลืมนะครับ มีทั้งปักลายและซ่อนลายให้ลูกค้าเลือกนะครับ มีสองรุ่น มีปักลายและซ่อนลาย ราคาอยู่ สองพันเก้าร้อย อ่า สองพันเก้าร้อย ครับ เอวยี่สิบหกถึง เอ้ย ยี่สิบแปดถึงสามสิบหก ครับ นะครับ สามสิบแปดถึงสี่ สี่สิบสี่ สอง อ่า สอง สามพัน ครับ แพ็กเกจครับ มีกระเป๋ายีนหนึ่งใบ ไปด้วยกัน แพ็คใส่กล่องทางแบรนด์ไปด้วยนะครับ ทางแบรนด์มีกล่องให้ด้วยครับ ไปเป็นเซตนะฮะ เย็นนี้เจอกันในไลฟ์ครับ ขอบคุณครับ